ไปรับฟังหลักธรรมของศาสนาคริสต์กันต่อเลยค่ะ โดยบาทหลวงวิเชียร ฉันทพิริยกุล เจ้าอาวาสวัดแม่พระรับสารตราดค่ะ
พระเจ้าสถิตกับท่าน สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพรัก ในรายการนี้เราได้ฟังเพลงเกิดมาพึ่งกันปิดท้ายรายการ บทเพลงนี้ไพเราะและมีความหมายดีเหลือเกิน ในบทเพลงนี้ช่วงหนึ่งมีบทกลอนบทหนึ่งในเนื้อเพลงนี้ ที่กล่าวไว้ว่า พฤกษภกาสร อีกุญชรอันปลดปลง โททนเสน่งคงสำคัญหมายในกายมี นรชาติติวางวายมลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดี ประดับไว้ในโลกา จากบทกลอนบทนี้แสดงให้เห็นว่าสรรพสัตว์ในโลกนี้เกิดมาล้วนมีคุณค่ามีประโยชน์ สัตว์ แม้ตายไปแล้วร่างกาย ก็ยังมีประโยชน์ เนื้อ นำไปทำอาหาร หนัง เขา งา งวง ยังสามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่างๆได้มากมาย ทำเป็นเครื่องประดับ ทำเป็นของใช้ แล้วมนุษย์ล่ะ เมื่อตายไปแล้ว ร่างกายใช้ทำอะไรได้บ้าง ก็ต้องยกเว้นนะ อาจจะนำไปเป็นครูใหญ่ให้นักศึกษาแพทย์ได้ศึกษาเรียนรู้ แต่ส่วนใหญ่แล้วใช้ทำอะไรไม่ได้เลย ต้องเข็น ต้องหามเอาไปทิ้ง ด้วยการฝังหรือเผาเป็นต้น แล้วอะไรล่ะที่ยังเหลืออยู่ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา นี่คือคำตอบ เหลือแต่ความดี หรือความชั่วเท่านั้นที่ยังคงอยู่ ดังนั้นเกิดมาพึ่งกันนั่นถูกแล้ว จนรวย ผิวดำผิวขาว หล่อสวย ขี้เหร่อัปลักษณ์ไม่สำคัญ แต่ทุกคน มีเงา ติดตามตัวเองสีดำเหมือนกันทุกคน และให้เราคิดต่อไปอยู่เสมอว่าเมื่อตายไปแล้ว เรา จะเป็นอนุสรณ์หรือจะเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนรุ่นหลัง ท่านผู้ฟังที่เคารพรักครับ ชีวิตในโลกนี้แสนสั้นนัก ทางศาสนาคริสต์สอนว่าชีวิตในโลกนี้เปรียบเสมือนอยู่ในเต็นท์ ในกระโจม ไม่ถาวร ชั่วคราว วันหนึ่งเต็นท์นี้ต้องถูกพับเก็บ ย้าย แต่เรามีบ้านแท้ บ้านถาวร อยู่ในเมืองสวรรค์ เพราะฉะนั้น การดำเนินชีวิตในโลกนี้ อย่าหลง อย่ายึดติด อยู่กับโลกนี้ สิ่งของในโลกนี้ จนเกินไป แต่ชีวิตในโลกนี้พระเป็นเจ้าก็ปรารถนาให้เราอยู่อย่างเป็นสุข หรือมีความสุข พระเป็นเจ้าไม่ได้เป็นพระเป็นเจ้าที่โหดร้าย คอยจ้องจับผิดและลงโทษมนุษย์ แต่พระองค์ปรารถนาให้มนุษย์ที่พระองค์ทรงสร้างมาด้วยความรัก อยู่ในโลกนี้อย่างมีความสุข โดยจะเห็นได้จากคำสอนแบบอย่างและการกระทำของพระเยซูเจ้าต่อชาวอิสราเอล ซึ่งเป็นตัวแทนของมวลมนุษยชาติ เป็นต้นในวันนี้พ่อขอนำเสนอ บทเทศบนภูเขาของพระเยซูเจ้า หรือ มหาบุญญาลาภแปดประการ เป็นแนวทางที่พระเยซูเจ้าปรารถนาให้ มนุษย์ทุกคนมีความสุข ทั้งในชีวิตนี้และในชีวิตหน้า เป็นบทเทศที่งดงาม ท้าทายสภาพสังคมในปัจจุบัน สวนกระแสค่านิยมของสังคมในปัจจุบันโดยสิ้นเชิง ซึ่งบทเทศบนภูเขาบันทึกอยู่ในข่าวดีของนบุญมัทธิวบทที่ห้า ข้อหนึ่งถึงข้อสิบสอง วันนี้เรามาไตร่ตรอง ความสุขแท้จริงประการที่หนึ่ง โดยเริ่มจากพระเยซูเจ้าตรัสว่า ผู้มีใจยากจนย่อมเป็นสุขเพราะอาณาจักรสวรรค์เป็นของเขา ลักษณะของความยากจน หากจนทางกาย เราก็จะมุ่งมั่นทำเงิน แต่หากจนทางจิตใจ ก็จะมุ่งมั่นทำดี จากประโยคนี้ เรามาพิจารณากัน คนจนที่พระเยซูเจ้าหมายถึงมิได้หมายถึงความจนทางด้านวัตถุเป็นสำคัญ แต่เป็นความจน ในด้านจิตใจมากกว่า แสดงว่า คนรวย มีจิตใจยากจนได้ไหม คำตอบก็คือได้ คนจน มีจิตใจยากจนด้วยได้ไหมคำตอบก็คือได้ สรุปให้เห็นว่าไม่ว่าใครก็ตามหากมีจิตใจยากจนย่อมเป็นสุข เรามาแยกแยะกัน มีไหมคนจนที่มีจิตใจไม่ยากจน ก็อีกมีอีกล่ะครับ ก็คือคนจนที่อยู่ในภาวะที่ลำบาก เขาอาจจะปล่อยตัว จมอยู่ในความขมขื่น ไม่พอใจในสภาพของตัวเอง อิจฉาคนที่มีโชคดีมากกว่าตน ซึ่งความคิดเหล่านี้ทำให้เขาตกเป็นทาสของเงินทอง แม้ว่าในความเป็นจริงเขาจะจน แต่ในใจของเขาไม่จนด้วย เขาวกเข้าหาตัวเองเสมอ ทำไมฉันไม่รวยเหมือนคนอื่นเขา คุณต้องมาช่วยฉันนะ สังคมต้องช่วยฉันนะ นี่แหละจิตใจไม่เป็นอิสระ ที่จะขึ้น ไปสู่ความดี ที่ดีกว่า หรือไม่เป็นอิสระที่จะอุทิศตนเพื่อ ผู้อื่น เท่ากับว่าบุคคลประเภทนี้ ไม่จนในจิตใจ ส่วนคนรวย มีไหม คนรวยที่จิตใจไม่ยากจน คนรวยที่จิตใจ ไม่ยากจน มีครับ ก็คือคนรวยที่ไม่รู้จักอิ่ม ไม่รู้จักพอ จิตใจที่โหยหิวเงินทอง ทรัพย์สมบัติ อำนาจ เกียรติยศ ชื่อเสียง จนจิตใจคับแคบ ไม่เห็นหัวเพื่อนมนุษย์ ได้ทรัพย์สินเงินทองมา ก็ด้วยความ ฉ้อฉล ขี้โกง เอาเปรียบ ทำนาบนหลังคน คนรวยแบบเนี้ย เป็นคนรวยที่น่าสงสาร เพราะเขาตกเป็นทาสของทรัพย์สินเงินทอง เป็นคนที่ไม่มีความสุข แม้จะรวยล้นฟ้า แต่ในใจลึกๆของเขาแล้ว ไม่มีความสุข ไม่อิ่ม ไม่พอ จึงเห็นได้ว่า จะเป็นผู้มีความสุขได้ต้องมีใจยากจน คนจน ที่จิตใจยากจน แม้เขาจะยากจนเงินทอง แต่หากขยันทำมาหาเก็บ ซื่อสัตย์ มัธยัสถ์ อดออม อดทน พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี สุขใจในสิ่งที่ตัวเองเป็น แม้เลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะเป็นคนดีและมีความสุขได้ด้วยตัวเอง ด้วยตัวเอง ขึ้นอยู่กับตัวเอง สำหรับคนรวย พระเยซูเจ้ามิได้ตำหนิความร่ำรวย หรือทรัพย์สินเงินทอง แต่ความร่ำรวยหรือทรัพย์สินเงินทองต้องได้มาอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม และใช้มันไปในทางที่ถูก ไม่ตกเป็นทาสของทรัพย์สินเงินทอง ใช้มันเป็นเครื่องมือ เราต้องเป็นนายมัน ใช้มัน นำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ดี กับพระเป็นเจ้า หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ของเราและเพื่อนมนุษย์ ไม่ใช่ให้มันหรือเงินทองนั่นน่ะใช้เรา เป็นเครื่องมือของมัน เพราะฉะนั้นคนรวยที่มีจิตใจแบบนี้ ก็จะมีความสุขได้เช่นเดียวกัน ท่านผู้ฟังที่เคารพรักครับสุดท้าย ในมุมกลับกันหากบางคนคิดว่า เพื่อไม่ให้เราตกเป็นทาสของทรัพย์สินเงินทองเพราะมันเป็นอุปสรรค อย่างนั้นก็อย่ามีมันซะเลย จะไม่ดีกว่าหรือ คำตอบก็คือ ในความเป็นจริง เป็นการยากที่มนุษย์จะดำรงชีพอยู่ได้โดยไม่พึ่งพาทรัพย์สินเงินทอง สิ่งที่พระเยซูเจ้าทรงเรียกร้องจากเราก็คือขอเพียงแต่ให้เรามีจิตใจที่เป็นอิสระจากทรัพย์สินอย่ายึดติดกับมันเท่านั้น ตายไปแล้วก็เอามันไปไม่ได้ ความยากจนไม่ใช่เป้าหมายสุดท้าย แต่เป็นคุณค่าที่เราต้องบรรลุถึง ความยากจนเป็นเพียงเครื่องมือ ที่จะบรรลุถึงความสมบูรณ์ครบครัน เป็นเครื่องมือที่จะนำมาซึ่งความสุข ทั้งในชีวิตนี้และก็ชีวิตหน้า การสละ ตัดใจ ทำให้เราเป็นอิสระที่จะทำงานที่พระมอบให้ได้อย่างเต็มที่ นั่นคือรักเมตตาช่วยเหลือรับใช้แบ่งปันกันและกัน เกิดมาพึ่งกันนั่นไง พระเยซูเจ้าทรงให้แบบอย่างที่ดีที่สุด เห็นได้จากจดหมายของนักบุญเปาโลที่เขียนถึงชาวโครินธ์ฉบับที่สอง ข้อที่แปดถึงข้อที่เก้า ที่กล่าวว่า ท่านทราบแล้วถึงพระกรุณาของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา แม้ทรงร่ำรวยพระองค์ก็ยังทรงยอมกลายเป็นคนยากจน เพื่อท่านจะได้ร่ำรวยเพราะความยากจนของพระองค์ นบุญเปาโลยังกล่าวต่ออีกว่า ความรักในเงินทองเป็นรากเหง้าของความชั่วร้ายทั้งปวง ดังนั้น มนุษย์เราทุกคนมีชีวิตที่มีความสุขได้ ตั้งแต่ในโลกนี้ หากมีใจยากจน มันทำความดี สุขใดไหนจะเท่าความสุขใจ ก็ขอฝากไว้สำหรับข้อคิดในวันนี้ มหาบุญญาลาภประการที่หนึ่ง ผู้ที่มีจิตใจยากจน ย่อมเป็นสุข เพราะอาณาจักรสวรรค์เป็นของเขา ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรท่านผู้ฟังทุกท่านเทอญ